สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะวันนี้นุ่นจะทอด ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ใส่กุ้งสับนะคะ ฝั่งนี้นะต้มปลาแซลมอนเอาไว้นะคะส่วนหม้อนี่นุ่นต้มชาไว้นะคะชงชาไว้เดี๋ยวจะ ไม่กล้าเปิดนะคะเดี๋ยวกลิ่นกับข้าวจะเข้ามานะคะเอาออกมาไกลๆนิดนึงเดี๋ยวจะย้ายไปตรงโน้นนี่ แล้วก็มีไข่เจียวกุ้งสับนะคะ สับกุ้งนะคะ ปอกเอาไว้เรียบร้อยแล้วพาเอา ก็เรียกว่าเนี่ย ขี้เขาเอาออกเรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้ทอดไข่ไก่เยอะนะคะ ว่ามีเด็กด้วยวันนี้ ก็เลยทอด ไข่ใส่กุ้งสับนะคะ ทำไม่ยาก จะทอดไม่ได้ทอดแบบแห้งๆนะคะวันนี้ทอดแบบ เรียกว่าอะไรน้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะให้มันฟูๆนะคะ น้ำมันน้อยๆก็กินแบบกรอบๆนะคะก็อร่อยไปอีกแบบนึงแล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าเราชอบแต่แบบแห้งๆแล้วก็เปลี่ยน มั่งนะคะไม่ใช่ว่ากินแต่แบบ ไม่มีน้ำมันอ่ะแบบใส่น้ำมันน้อยๆอ่ะแบบ แต่คราวนี้จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว สับกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ใส่ผงรสดีนิดหน่อยนะ ซอสยุคขาวนิดนึง ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ แค่นี้ 2-3 หยอดเองนะคะ ตีให้แตกนะคะ ตีได้สักพักนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งสับนะคะ นี่ ใส่กุ้งสับแล้วนะคะ กุ้งสับเยอะเลยนะคะวันนี้ ถ้วยเล็กไปหน่อยนะคะ ชามมันเล็กไปหน่อย มาเปลี่ยนชามนะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยถนัดนะคะ ถ้าเล็กเกินไป เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะทอดใส่น้ำมันเยอะๆนะคะ ทอดแบบฟูๆ ไข่เจียวกุ้งสับนะคะ มันเยอะมากเลยนะคะ นี่ กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว เพราะว่ามันหนักนะคะ ต้องใช้ช้อนสองฟางนะคะ หนึ่งสองสาม เพราะว่ารอบนี้ทอดแบบหนาๆ แล้วก็แบบ ฟูๆนะคะ แบบไม่ทอดแบบบางๆนะคะ ปกติจะทอดแต่แบบบางๆใช่ไหมคะ แต่รอบนี้เปลี่ยน ใส่น้ำมันเยอะๆซะมั่ง แล้วก็ ทอดแบบฟูๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ฟูมากเลยเห็นไหมคะ ว้าว ปิดแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นขอใส่จานก่อนนะคะ เอาน้ำมันให้มันหยดลงนิดหนึ่งนะคะ น้ำมันเยอะมากเลยนะคะ รอบนี้ กินแบบน้ำมันเยิ้มๆนะคะ เปลี่ยนแบบ กินแบบแห้งๆนะคะ เมนูเช้านี้เสร็จแล้วนะคะ มีปลา เลยนะปลา แซลมอนต้มยำเข้มข้นเช้านี้นะคะน้องก็ชงชาแล้วนะคะ แล้วก็มี ไข่ไก่นะคะนี่ไข่ไก่ใส่กุ้งสับนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ดูแล้วก็คอมเมนต์มา เวลานุ่นก็ยินดีรับฟังทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย